เนี่ยกินของไทย ตอนนี้เธอรู้ไหม ประเทศไทยอ่ะ จะอยู่ได้โดยการพึ่งพาตนเอง กินใช้ของในประเทศ ถ้ารักประเทศไทยนะพยายามกินการอยู่ซื้อของไทยใช้ของไทย ให้เงินมันรั่วไหลออกไปนอกประเทศน้อยที่สุด จริงๆ ถ้าไม่อย่างนั้นเดี๋ยวประเทศไทยจะเหนื่อยจะยุ่ง แล้ว fake news มันเยอะอย่าไปดู อย่าไปดู fake news ดูฉันนี่ <coughs> ฉันจะมีข่าวใหญ่ ฉันจะดูข่าวใหญ่ ข่าวใหญ่ที่เชื่อถือได้ แล้วก็มานั่งคุยกัน ในวิธีการตามสไตล์ของฉัน อืมอร่อยมาก fake news เยอะมากเธอ อืม อร่อยอร่อยตายละ เอาไปทำอะไรกินดีวะ ละดี เรียกฉันเจเจมีอยู่คนเดียวชื่อละดี เจเจรู้เลย แม่กินอะไรก็น่าอร่อย แม่กินแต่ของอร่อย กับโคงกับข้าวอ่ะกินแต่ของอร่อย เรื่องจริงค่ะกินใช้ของในประเทศไทย จริงๆของเรามีหมดทุกอย่างทุกอย่างเลย ของกินเนี่ยไปกินของนอกเมืองนอก ป้ายเมืองนอกกันจน ดูถูกของประเทศไทยอร่อยจะตายประเทศไทยอ่ะ ของอร่อยหมดทุกอย่าง ไปกินของนอกทำไม ช่วงนี้มันไม่ใช่เธอรู้ไหมประเทศจีนอ่ะ เขาเก่งมากนะสมัยก่อนฉันเด็กๆไปประเทศจีนต้องระวังตัวปัจจุบันนี้นะไปประเทศจีนนี่คือปลอดภัยหลายหลักกฎหมายแรงมาก แล้วพอ เขารู้รู้ว่าเขาจะต้องอ่าอ่าสู้รบปรบมือกับประเทศตะวันตกนะ เธอรู้ไหมเขาไม่เคยสนใจเลย กินของใช้ของในประเทศของแบรนด์นงแบรนด์เนมเนี่ย คือณตอนเนี้ยเธอรู้ไหมว่าณตอนเนี้ย เธอรู้เธอลองดูที่ประเทศจีนสิ มีคนหนึ่งอะ ที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องอยู่อยู่ในคณะทำงานระดับประเทศอะ ลูกเขาไปกินหรูอยู่สบายอวดรวยอะเขารับผิดชอบโดยการลาออกจากตำแหน่ง ลาออกจากตำแหน่งไปเลย นี่คือการรับผิดชอบเพราะว่าประเทศจีนเนี่ยเขาไม่เขาไม่อวดร่ำอวดรวยมีแต่คนไทยเนี่ย กลัวเขาไม่รู้ว่ากำลังหลอกลวงคนอยู่อวดร่ำอวดรวยกันจริงๆคนอวดร่ำอวดรวยตอนนี้มันกลายเป็นคอนเทนต์หลอกลวงและคอนเทนต์ขยะเลย ฉันบอกมานานแล้วอย่าหลอกลวงอย่าให้ทำตัวเฉยๆอยู่กับธรรมชาติ ไม่ต้องทำให้คนไม่ไม่ต้องทำอะไรให้คนเขา รู้ว่าเรารวยเขารู้เองไม่ต้องพยายาม พยายามมันกลายเป็นคนไม่รวยแล้วพยายามให้คนดูรวย เรื่องจริงเธอ ใครได้พูดได้ยินฉันพูดมาสิบปีแล้วไหม ฉันบอกอย่าทำอย่าทำอนาคตเนี่ย เศรษฐกิจมันจะไม่ดีฉันบอกอย่านะอย่าทำนะอย่านะ กินพอดีพอดีเก็บเงินเก็บทองนะใช้ใช้เงินใช้ทองประหยัดนะ ข้าวยากหมากแพงนะบอกมาตลอดสิบปีให้เก็บเงิน ถ้าใครฟังฉันตั้งแต่ตอนนั้นนะตอนนี้ไม่ลำบาก เจงคนไม่มีหนี้โควิดก็ไม่ลำบาก คนลำบากคือคนมีหนี้ คนลำบากเนี่ยถ้าใช้เงินเงินไม่เป็นเนี่ยคนคนสบายที่ใช้เงินไม่เป็นจะกลายเป็นคนลำบาก คนลำบากที่ใช้เงินเป็นเนี่ยจะกลายเป็นคนสบายใช้เงินเก็บหอมรอมริบเป็นเนี่ยคนที่เคยรวยๆเคยจนมาก่อนทั้งสิ้น บอกเรื่อยเลยฉันอะ บอกเรื่อยคุยเรื่อยสิบปีมาละ เธอดูสิเหตุบ้านการเมืองขนาดเนี้ย เจ้าของแบรนด์เมืองนอกอ่ะเคยส่งเงินมาช่วยเราสักสามพันไหม ไม่มี มีแต่บุ๋มปนัดดานะจำนำที่ไปช่วยชายแดนน่ะ มีแต่กันจอมพลังบินบรรลือฤทธิ์เนี่ยช่วยเอกไทยอีแท็กอีเทิร์กเนี่ย เออคนพวกนี้ออกมาช่วย ลงสอสอมาเราจะเลือกเอกพันธ์เลือกบุ๋มปนัดดาเลือกแท็กพลันยูเลือกฝันดีฝันเด่นการจอมพลังลงแล้วกูจะเลือกให้หมดเลย จริงๆมีไหมล่ะกระเป๋าแบรนด์เนมอ่ะ มีไหมกระเป๋าแบรนด์เนมอ่ะเจ้าของกระเป๋าที่เขารวยหมื่นล้านอ่ะส่งเงินมาช่วยเราหมื่นหนึ่งมีไหม ไม่มีมีแต่คนไทยช่วยกันเอง แต่นึกบอกว่ามืออะไรเนี่ยอย่าไปเห่อของนอก อย่าไปเห่อะอย่าไปดูถูกของไทยนะดีที่สุด คนจีนเนี่ยนะตอนแบรนด์เนมเมืองนอกนะแบรนด์เนมนะ ในประเทศจีนตอนนี้นะ เธอรู้ไหมไม่มีใครถือเลยนะ ถ้าลงจะเลือกใช่ไหม เจงเธอ ไม่มีใครถือกันหรอกเมืองนอกอ่ะคนถือนี่ ถือว่าไม่รักชาติเลยนะชาติต้องการกำลังชาติจีนกำลังต้องการกำลัง เขาวางแผนไว้เลยเธอรู้ไหมว่าชาติจีนเนี่ยอย่างหนึ่งนะ ที่เวลาผู้นำเขาพูดอะไรเสร็จปุ๊บนะคนจีนเขาร่วมด้วยช่วยกันหมดเขาบอกว่าอย่าใช้แบรนด์นอกอย่าอย่าฟุ่มเฟือยนะ เขาเขาใช้วิธีการท่องเที่ยวในประเทศ ตอนเนี้ย จะพูดให้ฟังอย่า เขาเขากินของใช้ของในประเทศ เขาก็ไม่กีดกันทางการค้าแต่ อยากมาก็มาแต่เขาไม่กินเขากินของคนจีนด้วยกันเหมือนเราเนี่ย ดูถูกข้าวแกง ต้องกินเนื้ออะไรก็ไม่รู้เนื้ออะไรนะ เนื้อแพงๆอ่ะ มันก็โดนหลอกไปเถอะ วัวที่บ้านเนื้อวัวเนื้อหมูเนื้อไก่ที่บ้านไม่มีต้องกินมื้อของนอก ก็มีอยู่แล้ว มีอยู่แล้วอ่ะ เนี่ย เออเนื้อวากิวเนื้ออะไรอ่ะ อืม สินเจ้า เธอดูสิ อืมปลาหมึกอร่อยมากเธอ ไม่เคยกินหรอ หมอผีสาวลีนะคะแม่หมอผีคนไหนวะสาวลี ไม่รู้จักเลยเธอ ตอนนี้ต้องช่วยกันคนละไม้ละมือ ช่วยกัน ช่วยช่วยกันคนละไม้ละมือเนี่ยเธอรู้ไหมว่าแค่พวกเธอประหยัดนะบางคนนะประหยัดเก็บหอมรอมริบเนี่ยถือว่าช่วยชาติแล้วนะ ไม่ต้องมานั่งแบกภาระ เงินจะต้องเอาไปทำอย่างอื่นไม่ต้องมานั่งแบกภาระ ไม่ต้องรอใครเธอเชื่อฉันนี่อย่าไปรอใครอย่าไปรอเงินอะไรจากใครทั้งสิ้น เก็บหอมรอมริบ แล้ววางตัวเอาพอดีพอดีเป็นพลังเงียบๆพร้อมที่จะใช้สิทธิ์ใช้ใช้สิทธิ์ใช้เสียงตอนนั้นตอนนี้อย่าไปยุ่ง ติดคุณอ้วนมากหรอโอ้โหสามวันไม่ได้ไลฟ์ใช่ไหม ไลฟ์นะ กดติดตามไว้เลยกดกดติดตามไว้เลยเธอ โอ้ยอร่อยมาก โก ปลาหมึกบด อ่ะกดหัวใจกดแชร์กดติดตามเลย เธอยังเธอรู้ไหมเรายังไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นข้างหน้ามั่ง ต้องเตรียมพร้อม อืมต้องเตรียมพร้อมคือ ดูแลตัวเองอย่าเจ็บอย่าป่วย ขยันหมั่นเพียรเก็บหอมรอมริบไป ตอนเนี้ย จะพูดได้ฟังนะว่าตอนเนี้ย มันเป็นช่วงที่แรงงานต่างชาติทยอยเดินทางกลับ คนที่ตกงานอยู่อ่ะไปทำงานเลย แรงงานเนี่ย มันเป็นมันเป็นการที่มีเกียรติมาก อย่าไปคิดว่าการเป็นขายแรงงานเนี่ยมันไม่มีเกียรติ ไม่มีเกียรติ ทุกอย่างมีเกียรติหมด ถ้าเราขยันหมั่นเพียรน่ะ เป็นสิ่งที่มีเกียรติทุกอย่าง อย่าไปคิดว่าขายแรงงานไม่มีเกียรติ มีเกียรติทุกอย่าง ตอนนี้เขาจะยอยกลับอ่ะ เราเสียบเลย เชื่อฉันนี่ เราเสียบเลย ใครอยากจะดูถูกใครอยากจะอะไรก็ปล่อยให้มันไม่มี ให้มันไม่มีงานให้มันไม่มีเงินเราต้องมีงานเราต้องมีเงิน จริงๆเธอ วะ โค ขออีกแผ่นหนึ่ง หยุดไม่ได้ปลาหมึกอร่อยอร่อยซื้อมาจาก เขาบอกว่างานไม่มี ไม่ใช่งานไม่มีเลือกงาน ถ้าไม่เลือกงานก็มี เธอดูจะไปดูประตูน้ำไปดูขายของไปดูเด็กลูกจงลูกจ้างร้านอาหารไปดูประมงไปดูอะไรต่ออะไรคนไทยไม่มี เพราะคนไทยขี้เกียจไม่ทำงานแบบนี้เลือกงาน โดนหล่อหลอมมาด้วยสังคมที่กำลังจะพัฒนาแล้วก็บิดเบี้ยวหลงทางไปหมดเลย เด็กโตขึ้นมาเนี่ยไม่ยอมช่วยพ่อแม่ทำ พ่อแม่ขายของก็ไม่ยอมช่วยอายคน ไม่ช่วยสิอายคนว่าไม่ช่วยพ่อแม่ คนเนี่ยเดี๋ยวนี้ เด็กรุ่นใหม่สมองแบบ แย่มากอะ จริงๆ สมองหรือแบบอะไรวะเนี่ย ทำไมคิดมุมนี้วะเนี่ยเด็กอะ ถ้าลูกหลานฉันเป็นอย่างนี้ฉันไม่ยอมนะ เป็นเด็กที่คิดอย่างนี้ฉันไม่ยอมจัดการ พ่อแม่เนี่ย เลี้ยงลูกนะถ้าอยากให้ลูกโตขึ้นมาเนี่ย แข็งแรง และมีกำลังในการต่อสู้ในสังคมได้ต้องปล่อยให้มันลำบาก มันคือประสบการณ์ ที่มันจะเรียนรู้มันจะฉลาด มันจะรู้จักใช้เงิน ลองคิดดูเราให้เงินมันสองร้อยไปซื้อของเนี่ยมันขอมาอะไรก็ให้มันสองร้อยลูกหลานอะ สองร้อยให้มันไป กลับไม่ให้แต่มึงต้องไปทำงานเองอ่ะมันทำงานเหนื่อยๆมันได้มาสองร้อยมันจะซื้อแล้วมันคิดก่อนว่ามันเหนื่อย แล้วโตขึ้นมาเด็กมันจะติดเป็นนิสัยว่าต้องทำงาน ถึงจะได้ของได้เงินพอทำงานเสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะต้องไปจ่ายเองมันจะรู้จักมันจะไม่สุรุ่ยสุร่าย เด็กอ่ะ ชี้ตัวเองก่อน ไม่ได้ว่าลูกใครว่าบอกตัวเองนะหาเงินตั้งแต่เด็กอ่ะ จะใช้อะไรยังต้องคิดแล้วคิดอีกอ่ะ คิดแล้วคิดอีกว่ามันคุ้มค่ากับเราที่จะจ่ายไปไหมเนี่ยพอมันโตขึ้นมาเราก็เลยกลายเป็นคนไม่ฟุ่มเฟือย พอไม่ฟุ่มเฟือย มันก็เป็นคนมีทรัพย์ พอไม่ฟุ่มเฟือยอ่ะมันก็มีเงินเธอ เก็บหอมรอมริบแล้วไม่ฟุ่มเฟือยมันก็มีมันก็มีกินอ่ะ ใช่ไหมล่ะ ถ้าไม่งั้นมันจะมีได้ไงเธอ ไม่งั้นก็ไม่มีเงินกินนะเธอ คนน่ะ โอ้ย บัดดีภูเก็ตโถ หนูหมูน้อยหนูน้อยภูเก็ต ถ้าเรานะ คิดเป็นนะ ชีวิตอะไม่ลำบากขอให้คิดเป็น คิดให้เป็น ถ้าคิดไม่เป็นอะ ลำบากเธอต้องใช้สติหมดทุกอย่าง ชีวิตอะ อืม